สวัสดีค่ะยายตาพัทยาจ้าวันนี้ยายตามาเก็บยานางจ้าอยู่ คนละฟังจากบริเวณบ้านยายตานั่นแหละมาตัดเอายานางจ้ายานางหลายหลายจ้าพอดีตัดหน่อไม้จากสวนก็เลยมาหาเก็บยานางกับสาวนางนี่แหละ คนก็ซื้อยานาง <laughs> คนก็ซื้อนางมาหาตัดยานางค่ะจะงงเด้อเพิ่นค่ะ มีแต่ต้นยานางเด้อค่ะเนี่ย เต็มอยู่นี่ ยายก็สิตัดไปไว้ สิไปฝาก อันเอื้อยน้ำเพิ่นว่าให้เก็บไปน้ำแน่เพียค่ะเรื่อง นางมีแต่ยานาง เพิ่นก็สิตัดเรื่อยค่ะ เพิ่นสิโดนๆสนามกอล์ฟเพิ่นก็สิตัดออก เนี่ยค่ะยานางทั้งนั้น นี่ยานางทั้งนั้นเด้อค่ะนี่ พุ่นพุ่มยานาง เนี่ยมันใบมัน น้ำมันอันน้ำข้นดีนะคะ ยายมาเก็บเรื่อย นี่ค่ะต้นยานางหลายหลาย ไอ้ไปคั่นตัดเอาคั่น กินน้ำน้ำจ้ะ น้ำยานางสดๆ ก็ไปฝากหมู่เพิ่นเอานั่นไปอัน ผสมกับ บักหูด หมักผมจ้ะหมักผมดีดี แนวยายตาสิ60 ปีแล้วนี่ ผมบ่งอกอยู่ <laughs> ใส่อันยานางนี่แหละค่ะใบยานางกับ บักกูดอยู่บ้าน หมู่เพื่อนสาวเพิ่นเฮ็ดให้ น้ำบักกูดหมักผม กับใบยานางค่ะที่เลยมีแต่ยานางล้วนๆเด่น บ่น้อย จ้ะมาเก็บ อันเก็บน้ำหัวก็หลายอยู่มัน เก็บง่ายก็อยู่นี่อันนี้มันเก็บง่าย อุ้ยมีแต่ยานางค่ะถ้ายานางทั้งนั้นเลยเอามาคุมนี่นางจังไง พุ่นมันหลายคักเดี๋ยวจังเฮาจังย่างไปพุ่น อัน <laughs> บริเวณที่บ้านยายตาอยู่นี่ อยู่ในโครงการสนามกอล์ฟนะคะ 2,000 กว่าไร่นี่ล่ะ บ่แม่นของยายตาเด้ของเจ้าของเพิ่น ที่เพิ่น2,000 กว่าไร่ เลยค่ะโอ้ย เอาไปฝากไอ้ ป้าเพิ่น ข้างบ้านเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไปขายพะนะ เพิ่นจะเอาไปขายหน่อไม้เพิ่น ฝากเพิ่นขายประมาณ7-8 โลก็เลยสิเอายานางไปแถมฟรีน้ำจ้ะ แถมฟรีน้ำแล้วก็สิเอาไปให้หมู่น้ำ เดี๋ยวอันนี้แล้วเพิ่นก็เอารถไถมาไถคือเก่าค่ะ ไถถิ่ม ไถถิ่มไถหญ้าได้หยังมันก็ขึ้นอีกไถก็ขึ้นอีกเพราะปานนี้ล่ะ หลายหลายค่ะมันนั่นน้ำข้นดีดี เบิ่งหลายคักจ้ะนะ ย่านาง ย่านาง ใบย่านางใส่หน่อไม้ เนี่ยค่ะ มีอีก มีอีก โอ้โห พวกนี้คือใบหนาดีแท้นะ ใบหนาดี หลาย หลาย หลายแฮง มันยาวออกมาจากคุณ อุ้ย งามแท้ ใบดุ ใบแก่แล้วเด้ บ่เอาแก่หลาย มันสิบ่คน ไป เฮามาเก็บที่อีก อุ้ย พุ่มนี่มางามแท้นางเบิ่ง ใบเป็นพวงเป็นพุ่มอยู่ งามคัก <laughs> เก็บแม่นหลายเนาะ โอ้ บัดอยู่ตลาดขายกำละ 10 บาท บัดอยู่นี่เพิ่นไถถิ่มอยู่ <laughs> ต้องใบยานาง โอ้ย หลายคัก เอ้า ฮูปวก ฮูบึ้งเด้นี่ เอ้ ฮูเขาเบิ่นบึ้ง บึ้ง เอ้ย มันฮูงามแท้ มีโตเด้นี่ ฮูเจียงๆ ใหญ่ๆ พุ้น เดี๋ยวจั่งมาเบิ่ง มื้อรุ่นมาขุดเอาเบิ่ง จ้ะ นี่มา โอ้ย อันนี้ก็งามเบิ่ง เนี่ย ย่านางทั้งนั้นเด้อค่ะนี่ โอ้ย ใบงามแท้นี่ คือพ่ออั่น ยายนงพาเลาะอยู่อั่น อเมริกาเนาะ เพิ่นมาบ้านยายตาพาเก็บเอา เพิ่นไปคั้นใส่ตู้เย็นไว้นะครับ กินเป็นปี เบิดอยู่นี่ กินบ่หมด เฮาก็เอาถิ่ม <laughs> หาใหม่ หาใหม่ มันหลายคัก คิดฮอดอัน พี่น้องอยู่อันนอกเนาะ อยู่ทางอัน อยู่นอกเพิ่นเอาไม้ เพิ่นย่านางเพิ่นบ่ค่อยมี เพิ่นเอา ลางคนเพิ่นก็เอาใบอันฟักทอง เพิ่นเฮ็ดตายนอกก็ใส่ใบมันแกงซี้นะจ๊ะ แทนใบย่านาง ไปอยู่นอกอยากกินหลาย กินแกงหน่อไม้ หาย่านาง ลางเทื่อย่านางมันเบิด หาซื้อบ่ได้จริงๆ มีแต่หน่อไม้ เอ เอาใบฟักทองแทน เอาใบมันแก้วไหมคะ ยองใส่แทนย่านาง บัดอยู่นี่ได้ไถถิ่ม โอ้ย สะออน โอ้ย มีแต่ย่านางเลย เนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเพิ่นก็มาฮอดเลยเนี่ย ก็ไถ เดี๋ยวก็ไถถิ่ม มันก็ขึ้นใหม่ ไถออกก็ขึ้นใหม่ พอปานนี้ล่ะเนี่ย บ่ได้ใหญ่ๆ คักๆ เที่ย พุ่มนี่แม่นใบงามแท้ เอาพุ่มนี่นะ ใบงาม มีแต่ย่านาง ย่านางหมดเลย เอาสองพุ่มนี้แล้วก็พอดอก หลายแล้ว สวยๆ งามคัก ใบย่านางเป็นยาสมุนไพรพร้อมเด้อค่ะ อันพี่สาวเพิ่นเป็นอันโรคมะเร็ง แล้วก็ไปปั่นกินเด้ แล้วว่ามีแฮง มีแฮง โอ้ย หลายคัก ว่าสิพอกับพุ่มนี่งามอีกแล้ว ยัดก็บ่ลง เอาพุ่มนี่ก่อน พุ่มนี่งาม มีแต่ใบใหญ่ๆ เอารถสาวนางมาจอดไว้ข้างทาง พากันไปตลาดมาก็เลยแวะมาเก็บย่านางจ้ะ เลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ามันหลาย อยู่พุ้นอีก เอ้ย ก่อนพุ้นน่ะ มีแต่ย่านางแท้ เอ้ย อันนี้มันงามบัดนี้ เบิ่ง เบิ่ง เป็นพวง เป็นพวง เป็นพวงอยู่จ้า อุ้ย ฝนตก อุ้ย อันนี้กอใหญ่อีกแล้ว ใหญ่อีกแล้ว ใบหลาย <laughs> หากินง่ายบ่ค่ะ อยู่บ้านยายตา พอดีช่วงนี้บ่ได้ออกไปไสก็หากินนำสวนนำป่าหมู่นี่แหละ พวกย่านาง พวกหน่อไม้ พวกผัก จ้า ฝนตก โอ้ย ฝนลงเม็ดแล้ว จ้า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ยายหาเก็บใบย่านางแล้วก็สิฟ้าวไป ฝนตกแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ใบย่านางสวยๆ จ้า จุ๊บๆ บ๊ายบาย